กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากโปรโมชั่นไปเมื่อคืนนะครับโอ้โห ถล่มทลายเลยนะครับ FC นะฮะวันเมื่อคืนนี้เอ้ยไม่ใช่เมื่อเช้าแพ็คของเรียกว่าแบบ แขนซ้นเลยนะฮะ FC <laughs> คุยเส้นเลยนะ <laughs> โปรโมชั่นนะครับ1แถม1นะครับผมก็ บอกตรงเลยว่าถ้าเอากันจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นพระที่แบบมาใหม่ๆเนี่ยไม่ได้แบบนั่นแหละคือ ขาดทุนทุกองค์นะครับ <laughs> ถ้าไม่ใช่อาศัยว่าอ่ะ คัดของสวยออกขายก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ FC นะฮะเมื่อคืนตั้ง30กว่าองค์เหลือ1 2 3 4 5 6 7 7 8รายการเองนะฮะ8รายการก็จะมาต่อกันแบบถูกๆกว่าที่ให้อีกก็ผมก็ไม่ได้ให้นะเพราะชุดเมื่อคืนนี้ผมจะกลับมาเปิดแบบราคา 3,000 5,000 เหมือนเดิมนะคือโปรโมชั่นแค่เมื่อคืนนะครับ FC นะฮะอย่างนางพญาเมื่อคืนเหลือ2องค์นะครับผมกลับมาเปิดองค์ละ 3,000 แล้วนะครับผม <laughs> เล่นตัวนะครับ FC นะครับ <laughs> เพราะว่าเราคือโปรโมชั่นก็คืออ่ะมันก็ต้องมีช่วงเวลาที่ เขาเรียกว่า น้องต้องคือมีเวลาจำกัดนะฮะ มาดูวันนี้นะครับ FC มีอะไรมาหลอก FC บ้างนะครับก็มีของใหม่ของเก่าคละกันนะครับ FC ไปดูกันเลยนะครับผม องค์แรกนะครับซุ้มกอนะครับนี่ฮะเราบอกว่าซุ้มกอรอไปก่อนฮะอันนี้ก็สวยแชมป์นะครับผมสวยแชมป์พิมพ์เจ้าเงาะนะฮะพิมพ์ใหญ่เลยนะครับ FC นะฮะนี่ฮะแร่มะขามงามจับใจนะครับ ผมลืมเอารูปของเซียนใหญ่มานะฮะลืมเอารูปของเซียนใหญ่มานะครับผม เอามาเทียบกันนะครับผม พอดีไปเจอรูปโอ้เหมือนแทบจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะทั้งเนื้อหาพิมพ์ทรงนะครับผม องค์นี้โบแดงนะครับโบแดงนะครับผม นี่นะฮะจากงานใหญ่วัดทรงเสวย จังหวัดชัยนาทเมื่อที่ผ่านมานะครับ FC นะฮะนี่นะครับผม ก็การันตีไหมก็เหมือนเดิมนะครับผม ซุ้มกอนี่ก็ต้องเปิดกันหลักหลายๆล้านเลยนะครับผม เอาการันตีกันเลยนะฮะรับประกันแท้ตลอดชีพเลยนะครับ FC เอา5ล้านบาทนะครับ5ล้านบาทนะครับผมแต่ถ้า เรียกว่า ราคาแบบพี่น้องนะ FC เพื่อนพ้องน้องพี่กันนะครับผม เอาหลักพันนะครับ ซื้อได้ขายจบกันเลยนะฮะมาคุยกันเนี่ยเนื้อออกโทน2สีนะครับดำเทาไอ้แดงเทานะฮะแล้วดูแร่มะขามใน FC นะแล้วดูตามซอกนะครับ FC นะฮะดูตามซอกนะฮะ อาจจะสวยสู้ ที่หนึ่งองค์งานที่แล้วไม่ได้นะผมจำไม่ได้ว่างานไหนนะครับผม แต่ว่า ก็ถือว่า สมศักดิ์ศรีนะครับผม นี่นะฮะ ถัดมาเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้ยังไม่ได้ลงนะครับผมยังไม่เคยลงอ๋อเคยลงไปแล้วนะครับแต่ตอนยังไม่ได้ส่งประกวดนะครับผมอันนี้ วันนั้นลงไปเปิดเท่าไหร่ไม่รู้ผมก็เลยคาใจก็เลยไปให้กรรมการเขาดูว่าเป็นพิมพ์ไหนวันนั้นผมบอกไปว่าเป็นพิมพ์ A นะจริงๆแล้วกรรมการเขาบอกว่าเป็นพิมพ์ B นะครับเป็นพิมพ์ B นะครับหลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้าพิมพ์ B นะครับผม นี่นะฮะประกวดติดรางวัลโบแดงนะครับนี่นะฮะ สภาพแบบเก่าเก็บนะครับผมเพราะเดิมนี่ส่งเยอะมากนะครับ นะวันนั้นนี่ส่งเยอะมากเพราะถิ่นเขาเลยนะชัยนาทนครสวรรค์เนี่ยนะครับ อัปปาก้านะครับนี่นะครับผมโบแดงนะครับนี่ นะครับโบแดงนะครับผม สภาพนี้ก็ต้องว่ากัน หลายๆแสนเลย นะครับ FC นะฮะ หลายๆแสนเลยนะครับผมสภาพนี้นะฮะ หลวงพ่อเดิมรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมพิมพ์บีในอัปปาก้านะฮะหรืออาจจะเป็นล้านนะครับผมมีจานไหมนะฮะผมก็ลืมไปแล้วนะครับ มีจานนะครับผม นี่ เอา 800,000 บาทนะการันตีกันไปเลยนะครับ FC นะ 800,000 นะฮะการันตีกันเลยนะครับผม แต่ถ้า แบบซื้อง่ายขายจบนะไม่ต้องการันตีกันนะครับ ซื้อง่ายขายจบนี่นะฮะเขาบอกว่า รอยเหนอะในซอกนี่นะฮะเนื้อเกินนะครับผมตามซอกนี่นะฮะ ซอกแขนนี่นะฮะ แล้วเส้นนะครับหลังคอนะฮะ สนิม ของอัลปาก้านี่เรียกว่า นะฮะครบครันนะฮะมาครบเลยนะครับผมนะ เอา 800,000 นะครับเอ๊ะไฟเป็นอะไรนะ ครับผม นี่นะฮะ แต่ถ้าแบบซื้อง่ายขายก็จบนะ ถัดมานะครับ พญาเต่าเรือนนะครับนี่นะฮะติดที่2นะครับวัดทรงเสวยนะครับผม ที่1ก็ไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะอันนี้ที่2นะครับ FC นะครับผม นี่นะฮะ เต่านี่ก็ สภาพนี้นะการันตี แบบว่าแท้มาตรฐานสากลเขาก็ต้องว่ากัน 7-8 หมื่นนะหรืออย่างน้อยก็ต้อง 4-5 หมื่นเนี่ยต้องมีนะครับ FC นะฮะ การตีกันไปเลยนะครับเอา 50,000 แล้วกันนะครับ FC ตัวนี้นะครับผม นะฮะ 50,000 นะครับผม แต่ถ้าเอาแบบซื้อ ง่ายขายจบนะ ดูที่ชอบซื้อที่ใช่นะครับผม นะครับดูที่ชอบซื้อที่ใช่ขายกันจบเลยนะครับผมเอาหลักพันพอนะครับ FC นะครับเอาหลักพันพอนะครับผม นะฮะ จริงๆขายการันตีอ่ะเป็นรางวัลเนี่ยผมก็เคยขายนะครับไม่ใช่ไม่เคยขายนะ FC นะฮะช่วงแรกๆนะฮะ ก็ แต่ก็ จบกันไปไม่ได้ถึงขนาดแบบราคาหลักแสนหลักล้านหรอกนะครับ FC นะฮะ การันตีนะฮะทุกวันนี้ก็เขาก็ยัง happy นะก็ยังมาซื้อกันอยู่เรื่อยนะครับผม นะฮะ ยัง happy ก็ยังมาซื้อกันอยู่เรื่อยนะครับผมแต่ตอนนี้คือ ที่เวลาผมพูดนะผมก็บอกFC หลายๆท่านไปบางที มี มาป่วนกันอะไรประมาณนี้นะครับ FC นะฮะคือ FC ที่เราเคยซื้ออยู่ทุกวันเนี่ยเรารู้ใจกันอยู่แล้วนะครับ FC แต่ว่าบางทีแบบ มีแบบ คือเรียกว่ามาป่วนกันไม่ได้แบบว่ามาซื้อจริงอะไรจริงอะไรเงี้ยนะครับผมนะฮะ อันนี้จอบเล็กนะครับ FC นะจอบเล็กนะครับสภาพนี้ก็ต้องว่ากันเป็นล้านอยู่แล้วนะครับผมติดที่2นะครับ นะ FC ครับ นะ พิมพ์หนึ่งขายไปแล้วนะครับ FC ครับ ว่ากันที่1,200,000นะฮะองค์นี้นะครับผมนี่ฮะ มีเม็ดแร่นะครับมีเม็ดแร่นะครับผมนี่นะ มนต์เสน่ห์พระหล่อโบราณนะครับผม จุดจ่ายตังทั้งองค์นะครับผม นะฮะ ถัดมา พระหน้าใหม่นะครับ FC นะ เป็นเหรียญเงินนะครับเหรียญเจ้าสัวนะผมไม่แน่ใจว่า จะตีลงแบบ รุ่นไหนดีนะเพราะเขาก็สร้างกันหลายรุ่นนะครับเอาเป็นว่าเป็นเนื้อเงินเก่า นะครับแล้วก็อย่างนี้เลยนะแล้วผมก็ซื้อมาแพง นะครับ FC นี่นะฮะหลังมีจานด้วยนะครับหลังมีจานด้วยนะฮะ นี่นะครับ นี่ฮะความเก่าก็อธิบายด้วยภาพกันเลยนะนี่ฮะหลังห่วงเกี่ยมแบบนี้นะครับ FC ครับ นะฮะ เนื้อเงินนะครับ FC เนื้อเงินเลยนะฮะเก่าปึ๊กนะครับเก่าปึ๊กเลยนะครับนี่นะ เปิดเท่าไหร่ดีแบบนี้นะฮะ โอ้การันตีกันไม่ได้ด้วยเพราะเราไม่เป็นนะฮะ เปิด 8,000 แล้วกันนะครับ FC นะ เนื้อเงินนะครับผม มาถึงจอบเล็กหลวงพ่อไพรนะครับผมโอ้โหนะฮะ ลงไปนี่คนดูกันมากมายเลยนะฮะหลักพันเลยนะฮะยอดวิวนี่นะครับผม ลง คลิปแบบ คลิปสั้นไปนะครับนี่นะฮะ ก็ราคามาแพงมากๆนะครับผม โดนมาแรงนะครับ FC <laughs> โดนมาแพงเลยนะครับผมนะฮะ เอาเท่าไหร่กันดีครับวันนี้เนี่ยโอ้โห หรือขายต่ำทุนได้แล้วล่ะตรงนี้นะครับผม นี่นะฮะ มีแต่มาต่อต่ำทุนตลอดเลยนะฮะ ตึงๆไว้ก่อนดีไหมฮะตึงๆราคาไว้ก่อนดีกว่านะฮะ ปกติเปิดเท่าไหร่10,000หรือ 8,000 นะฮะวันนี้เอา 5,000 แล้วกันนะครับ FC นะครับ 5,000 นะครับผม นี่ความอีกหนึ่งเหรียญเงินนะครับห่วงเชื่อมนะครับ เหรียญเงินพระสุเมธีวรคุณนะครับผม พระสุเมธีวรคุณนะครับผม เหรียญเงินห่วงเชื่อมนะครับนี่นะฮะขอบก็แบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ ดูขอบแบบชัดๆเลยนะครับ FC นะฮะดูขอบดูการเชื่อมนะฮะ เก่าปึ๊กนะครับผม นี่หลังยุบๆเลยนะครับ วันนั้นเปิดไปเท่าไหร่ บอกไป10,000นะฮะ วันนี้ต้องเรทลงมาแล้วนะครับ FC นะฮะ นี่นะครับผม เอา เปิด 6,000 แล้วกันนะครับ FC นะครับ ถัดมาสุดท้ายนะครับ เขาว่าเป็น อะไรเนี่ย หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะฮะเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับผม นะเหรียญหล่อนะครับไม่ถนัดเลยเนี่ยเพิ่งได้มาครั้งแรกนะครับเหรียญนี้นะครับผม ก็ดูว่าเอาเก่าไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ซื้อมาแรงด้วยนะก็เจ้าของเขาบอกว่าโอ้โหนะ เล่นกันแพงนะครับ ฟิตซื้อมาแรงเลยนะครับนี่นะฮะ ใส่จะโดนราคามาอีกนะฮะเดี๋ยวนี้นะครับ เปิด 5,000 แล้วกันนะครับเหรียญนี้นะครับ FC นะครับ นี่นะฮะ วันนี้เอาแก้คิดถึงกันนะครับพรุ่งนี้ไม่แน่ใจเนี่ย FC จะมี คลิปกันหรือเปล่านะเพราะว่า ไอ้ พระที่เหลือๆก็เอามาแบบรวมฮิตรวมอะไรกันจนเรียกว่า <laughs> ก็หมดเลยเมื่อคืนก็หมดเลย <laughs> อ่ะสุดท้ายอันนี้มันอยู่มั้งเนี่ยนะครับผม พระชัยนะครับผมนี่นะ เคยนั่นไปแล้วนะครับผม FC ก็มาถามกันหลายคนเลยนะผมเปิดไปเท่าไหร่ไม่รู้นะ 5,000 6,000 นี่แหละนะครับจำไม่ได้แล้วนะครับ ผิดก็ต้องกราบขออภัยนะครับ FC นะฮะเนี่ยเก่าขนาดนี้นะครับผม นะฮะ เอา 3,000 แล้วกันนะครับ FC นะคลิปนี้เอา 3,000 นะครับ 3,000 นะครับผม พิมพ์เก่าเก็บนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ FC นะฮะเพราะว่าวันนี้ก็ดึกอีกแล้วนะครับก็ดึกไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมจะ หมานๆเฮงๆดึกๆนะครับ FC นะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมานะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุข เฮงๆรวยๆถูกหวยทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ